ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องภูมิลำเนาบ้างดีกว่าเนาะก็ภูมิลำเนาเนี่ยก็จัดเป็นอีกหนึ่งในสิ่งประกอบสภาพบุคคลนะครับซึ่งบุคคลเนี่ยก็ต้องมีภูมิลำเนานะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาที่จะติดต่อสื่อสารเวลาที่จะอะไรเนี่ยต้องไปติดต่อที่ไหนเป็นภูมิลำเนานะครับโดยหลักทั่วไปของการกำหนดภูมิลำเนาของบุคคลก็จะถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับโดยที่ มาตราที่37เนี่ยเขาก็ได้บัญญัติไว้นะครับว่าภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดาได้แก่ถิ่นอันบุคคลนั้นมีสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญนะครับ ก็ องค์ประกอบเนี่ยก็คือ มี2ส่วนในมาตรานี้เขาก็จะบอกว่า ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของบุคคลเช่นบุคคลเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับก็ถือว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นภูมิลำเนาบุคคลเนี่ยก็ อยู่ที่ขอนแก่นก็มีขอนแก่นเป็นภูมิลำเนาประมาณนี้เนาะแล้วก็บุคคลนั้นน่ะต้องมีเจตนาถือเอาสถานที่นั้นเนี่ยเป็นที่อยู่เป็นสำคัญนะครับ ก็อย่างเช่นอยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ที่ตรงนี้แหละเป็นสำคัญถ้าใครจะมาติดต่อฉันก็มาติดต่อที่นี่นะก็คือให้ตรงนี้เป็นภูมิลำเนาไปนะครับ ทีนี้หลักที่2นะครับหลักในการดูภูมิลำเนาของบุคคลในกรณีอื่นนะครับซึ่งก็อาจจะมีบางคนเนาะอาจจะมีภูมิลำเนาถิ่นที่อยู่เนี่ยหลายแห่งนะอาจจะมีถิ่นที่อยู่หลายแห่งมีบ้านหลายหลังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ให้เอา มาตรา37นี่แหละมาพิจารณาเหมือนเดิมก็คือ สมมติว่าผมแล้วกัน ผมมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ โคราชมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์แต่คือผมมีเจตนาเลยนะว่า ผมจะอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยเป็นหลักนะครับ ก็ให้ถือว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นภูมิลำเนาของผมใครจะมาติดต่อสื่อสารอะไรก็ มาที่บุรีรัมย์แล้วกันนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ถ้าหาก บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมีที่อยู่หลายแห่งแล้วก็อยู่ ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งก็คือที่อยู่ทุกแห่งนั้นน่ะสำคัญเท่ากันยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือผมเนี่ยมีบ้านกรุงเทพบ้างมีอยู่ โคราชบ้างมีอยู่บุรีรัมย์บ้างแล้วก็อยู่ทั้ง3บ้านเนี่ยเท่าๆกันเลยไม่มีที่ไหนสำคัญไปกว่ากันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา38เนี่ยก็ได้บัญญัติไว้ว่าถ้าบุคคลธรรมดามีถิ่นที่อยู่หลายแห่งซึ่งอยู่สับเปลี่ยนกันไปหรือ มีหลักแหล่งที่ทำงานเป็นปกติหลายแห่งให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้น นะครับ ก็หมายถึงว่า ทั้ง3แห่งเนี่ย ถือเป็นภูมิลำเนาของผมหมดเลยก็ให้ถือว่าเอาแห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าจะมีใครส่งจดหมายหาผมเนี่ยจะส่งไปบ้านหลังไหนก็ได้เนาะ จะส่งไปบ้านหลังไหนก็ถือว่าส่งไปภูมิลำเนาผมแล้วอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่น่าจะงงเนาะ ทีนี้มันจะมีบางกรณีก็คือในกรณีที่ไม่ปรากฏว่าบุคคลนั้นมีที่อยู่อันเป็นหลักแหล่งสำคัญนะครับก็อันนี้เนี่ย เราก็ จะ ให้ถือว่า แหล่งที่อยู่นั้นเป็นภูมิลำเนานะครับอ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา39นะครับซึ่งบัญญัติว่าถ้าภูมิลำเนาไม่ปรากฏนะครับก็ให้ถือว่าที่อยู่นะเป็นภูมิลำเนาอย่างเช่น คน เร่ร่อนนะครับคน โฮมเลสอย่างนี้แล้วกันคือก็ ไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเจอที่ไหนเนี่ยก็ให้ถือว่าที่นั่นแหละเป็นถิ่น ที่เป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้นนะครับ ก็ อย่างเช่นมีชายคนหนึ่งแล้วกัน เมื่อ2เดือนก่อนอาจจะอยู่ยะลานะครับ เมื่อ1เดือนก่อนเนี่ยอาจจะมาอยู่โคราชละ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยก็ให้ถือว่า เมื่อ2เดือนก่อนน่ะภูมิลำเนาก็คือยะลาเมื่อ1เดือนก่อนก็ภูมิลำเนาก็คืออยู่โคราชแล้วก็ปัจจุบัน ภูมิลำเนาเนี่ยก็อยู่บุรีรัมย์อย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ คนที่ไม่ปรากฏว่ามีถิ่นที่อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็บุคคลที่ไม่มีถิ่นที่อยู่เลยอันนี้คือเร่ร่อนจรจัดจริงๆเนาะ อันนี้นะครับก็ให้อ้างอิงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 40 นะครับซึ่งก็ได้บัญญัติว่าบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นผู้ไม่มีที่อยู่ปกติเป็นหลักแหล่งหรือเป็นผู้ครองชีพในการเดินทางไปมาอาศัย ไปมาปราศัยจากหลักแหล่งที่ทำงานพบตัวในถิ่นไหนให้ถือว่า ถิ่นนั้นเป็นภูมิลำเนา อันนี้ก็ อย่างเช่น พวก เรือเล่เรือเล่อะไรกันก็คืออาจจะไม่มีบ้านนะครับอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในเรือเป็นประจำ นะครับก็อาจจะล่องแม่น้ำล่องแม่น้ำขึ้นล่องแม่น้ำลงคือพบตัวที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนาพบตัวที่สิงห์บุรีก็ให้ถือว่าสิงห์บุรีเป็นภูมิลำเนานะครับพบตัวที่อ่างทองก็ให้ถือว่าอ่างทองนั้นเป็นภูมิลำเนาประมาณนี้เนาะก็คือเจอที่ไหนให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนาไปนะครับ แล้วก็ มันจะมีหลักที่3นะครับหลักในการกำหนดภูมิลำเนาของบุคคลบางประเภทนะครับ บางประเภทเนี่ยก็คือ อาจจะ มีสถานะพิเศษจากบุคคล ธรรมดาทั่วไปหน่อยนะครับเหมือนมีเสียงอะไรข้างหน้าบ้านไม่รู้เนาะก็ในที่นี้นะครับก็ ครับ ในที่นี้นะครับก็อาจจะประกอบไปด้วยนะครับอาจจะมีผู้เยาว์นะครับคนไร้ความสามารถข้าราชการผู้ที่ถูกจำคุกอยู่และสามีภรรยานะครับซึ่งไอ้ที่จริงมันก็ ในทางที่พูดมันเหมือนพิเศษเนาะแต่คือในทางความรู้สึกเราเนี่ยเราก็สามารถพบกลุ่มคนพวกนี้ได้ทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะขอพูดถึงผู้เยาว์ก่อนนะครับผู้เยาว์เนี่ย เราจะกำหนดภูมิลำเนาเขาได้ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ต้องไปดูมาตรา 44 นะครับ ของ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะซึ่งวรรคหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าภูมิลำเนาของผู้เยาว์ได้แก่ภูมิลำเนาของผู้แทนโดยชอบธรรมซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครองก็คือ มีผู้ปกครองอยู่ ภูมิลำเนาของผู้ปกครองอยู่ที่ไหนภูมิลำเนาของผู้เยาว์ก็อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ใน วรรคที่2นะครับในกรณีที่ผู้เยาว์ได้อยู่อำนาจ ในกรณีที่ผู้เยาว์ได้อยู่ใต้อำนาจการปกครองของบิดามารดาถ้าบิดามารดามีภูมิลำเนาแยกต่างหากจากกันภูมิลำเนาของผู้เยาว์ได้แก่ภูมิลำเนาของบิดาหรือมารดาซึ่งตนอยู่ด้วยก็คือถ้าพ่อแม่ นี่เนาะ อยู่คนละที่ นะครับ พ่ออยู่กรุงเทพแม่อยู่โคราชอย่างเงี้ยถ้าลูกอยู่กับแม่ภูมิลำเนาของลูกก็อยู่โคราชกับแม่นะครับถ้าลูกอยู่กรุงเทพกับพ่อ ก็ภูมิลำเนาก็อยู่กรุงเทพกับพ่อประมาณนี้เนาะอันนี้เขาไม่ได้ยากเนาะผู้เยาว์นะครับ แล้วก็2นะครับ คนไร้ความสามารถนะครับบุคคลไร้ความสามารถซึ่งอันนี้ก็ต้องไปอ้างอิงนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา45นะครับซึ่งก็บัญญัติไว้ว่าภูมิลำเนาของคนไร้ความสามารถเนี่ยได้แก่ภูมิลำเนาของผู้อนุบาล นะครับผู้อนุบาลคือใครก็คือคนที่ดูแลคนไร้ความสามารถนั่นแหละ ก็ ถ้าสมมุติว่า เด็กชายไม่เด็กชายสินายเอแล้วกันนายเอพ่อแม่ตายหมดเป็นคนไร้ความสามารถอยู่กับน้าสาวชื่อ นางซีและนางซีเนี่ยอยู่ ที่นครปฐมอย่างนี้นะครับภูมิลำเนาของ นายเอเนี่ยก็จะขึ้นตรงกับนางซีซึ่งอยู่นครปฐมก็คือมีภูมิลำเนาที่นครปฐมนั่นเองนะครับแล้วก็ อีกจำพวกหนึ่งเนาะก็จะเป็นบุคคลจำพวกข้าราชการนะครับข้าราชการในที่นี้ก็อาจจะ บางครั้งอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองเนาะก็อาจจะถูกสั่งย้ายไปโน่นมานี่บ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องอ้างอิงตามมาตรา46ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะซึ่งบัญญัติไว้ว่า ภูมิลำเนาของข้าราชการได้แก่ถิ่นอันเป็นที่ทำการตามหน้าที่หากมิใช่เป็นตำแหน่งที่ชั่วคราว ชั่วระยะเวลาหรือเป็นเพียงแต่งตั้งไปเฉพาะการเพียงครั้งเดียวก็คือง่ายๆถ้าข้าราชการทำงานอยู่ที่ไหน นะครับก็ให้ถือที่นั่นเป็นภูมิลำเนายกเว้นนะครับยกเว้นว่า สมมุติว่าผมเป็นข้าราชการแล้วกันซึ่งปกติภูมิลำเนาผมเนี่ยอยู่บุรีรัมย์แต่มีคำสั่งว่าเฮ้ยหนึ่งไปช่วยราชการที่ ศรีสะเกษสัก5วันสิ อันนี้คือภูมิลำเนาผมไม่ได้ย้ายไปด้วยนะภูมิลำเนาผมเนี่ยก็ยังอยู่บุรีรัมย์เหมือนเดิมแต่ถ้ามีคำสั่งแต่งตั้งหนึ่งไปรับตำแหน่งที่ศรีสะเกษสิแล้วก็ไปประจำอยู่ที่นั่นเลยเนี่ยภูมิลำเนาผมเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะ สับสนมึนงงมาก ทีนี้ ผู้ที่ถูกจำคุกอยู่นะครับ อีกพวกหนึ่งก็คือคนที่โดนคำสั่งศาลให้จำคุกนะครับก็ไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่47เนาะก็ได้บัญญัติว่าภูมิลำเนาของผู้ที่ถูกจำคุกอยู่ตามคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลหรือตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายได้แก่เรือนจำหรือทัณฑสถานที่จำคุกอยู่จนกว่าจะได้รับการปล่อยตัวนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเนาะอย่างเช่น ยกตัวอย่างทุกวันนี้พี่เสกแล้วกันพี่เสกโดนจำคุกที่เรือนจำไหนก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่เรือนจำนั้นใครจะติดต่อใครจะส่งจดหมาย หรือใครจะ ทำนิติกรรมใดๆกับแกก็ไปหาแกที่เรือนจำที่แกจำคุกอยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็สถานะสามีภรรยาแล้วกัน สามีภรรยานะครับการที่ชายหญิงสมรสร่วมกันเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันนะครับ ก็ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 43 เนี่ยก็เลยได้บัญญัติไว้ว่าภูมิลำเนาของสามีและภรรยาได้แก่ถิ่นอันเป็นที่อยู่ที่สามีและภรรยาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา เว้นแต่สามีหรือภรรยาได้แสดงเจตนาให้ปรากฏว่าภูมิลำเนาแยกต่างจากกันนะครับก็ อยู่ร่วมกันบ้านหลังไหนก็ให้ถือว่าบ้านหลังนั้นแหละเป็นภูมิลำเนาเนาะ ยกเว้นว่านะครับ สองสามีภรรยาเนี่ยจะ แสดงให้รู้ว่าฉันอยู่บ้านคนละหลังนะอย่างเช่นไป ย้ายเข้าบ้านคนละหลังมีบ้านหลายหลังนะคนหนึงก็อยู่หลังนึงคนหนึงก็อยู่หลังนึงคนหนึงอยู่บุรีรัมย์คนหนึงอยู่โคราชไปอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ หลักในเรื่องภูมิลำเนาเฉพาะกาลอันนี้ก็จะมีเนาะ ก็คือบางครั้งเนี่ย มันจะมีภูมิลำเนาเฉพาะกาล เช่นมันอาจจะต้องแบบย้ายสถานที่ไปอยู่ที่ไหนที่หนึ่งสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้อง มีภูมิลำเนาเฉพาะกาลเพื่อที่อาจจะรับจดหมายรับเอกสารหรือทำนิติกรรมต่างๆนะครับโดยเรื่องนี้นี่ก็ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 42 นะครับก็ บัญญัติไว้ว่าถ้าบุคคลใดได้เลือกเอาถิ่นใดโดยมีเจตนาชัดแจ้งว่าจะให้เป็นภูมิลำเนาเฉพาะกาลเพื่อทำการใดถือว่าถิ่นนั้นเป็นภูมิลำเนาเฉพาะกาลสำหรับการนั้นนะครับอย่างเช่นปกติผมนะ อยู่บุรีรัมย์แต่วันหนึ่งเนี่ยผมต้องไปทำธุรกิจ อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นรับเหมาก่อสร้างแล้วกันผมไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่นครสวรรค์แล้วกันแล้วผมก็เลือกตั้งภูมิลำเนาที่นครสวรรค์ขึ้นมาอีกหนึ่งที่ เอาไว้ติดต่อเฉพาะเรื่องรับเหมาก่อสร้างเรื่องนั้นโดยเฉพาะนะครับเรื่องอื่นไม่รับรับแค่เรื่องนั้น เฉพาะการนั้นเนี่ย เฉพาะการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็ต้องไปติดต่อผมที่ นครสวรรค์นะครับหรือผมอาจจะไปตั้งหจก.หรืออาจจะไปจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ที่ นครปฐมแล้วกันเป็นรับ ติดตั้งแอร์รับซ่อมแอร์อย่างเงี้ย ซึ่งภูมิลำเนาปกติผมเนี่ยผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ แต่ถ้าใครจะมาติดต่อเรื่องบริการเรื่องเกี่ยวกับแอร์ผมเนี่ยก็ต้องไปติดต่อที่นครปฐมอย่างนี้เนาะอันนี้ไม่น่าจะงงกันนะครับ แล้วก็ทีนี้บุคคลเนี่ยสามารถย้ายภูมิลำเนาย้ายที่อยู่ได้ไหมก็ต้องบอกว่าย้ายได้นะครับโดยการเปลี่ยนภูมิลำเนาเนี่ยก็ได้ บัญญัติไว้แล้วนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 41 นะครับซึ่งก็ได้บัญญัติว่า ภูมิลำเนาย่อมเปลี่ยนไปด้วยการย้ายถิ่นที่อยู่พร้อมด้วยเจตนาปรากฏชัดแจ้งจะเปลี่ยนภูมิลำเนานะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องไปจดแจ้งกับทางการหน่อยเนาะว่า เรา เปลี่ยนที่อยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ความจริงการเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยก็ถือเป็นการเปลี่ยนภูมิลำเนาแล้วนะครับซึ่ง ในมาตราเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกัน2อย่างด้วยกันก็คือการย้ายที่อยู่ก็คือเราเนี่ยต้องย้ายจากที่เดิมนะครับไปอยู่ที่อยู่ใหม่นะครับแล้วก็เจตนาชัดแจ้งในการเปลี่ยนภูมิลำเนา คือจะต้องมีการย้ายที่อยู่เคลื่อนย้ายทางกายภาพแล้วนั่นน่ะ บุคคล จะถือว่าย้ายภูมิลำเนาเนี่ยอาจจะต้องจดแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ให้ทางรัฐทราบโดยประมาณเนาะก็ ประมาณนี้นะครับเรื่องภูมิลำเนาของบุคคลนะครับก็ คิดว่าที่พูดไปก็คงไม่งงหรอกมั้ง เนาะเพราะว่าผมไม่งงเพื่อนๆอาจจะ ไม่งงเหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนไม่งงแล้วกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะ พูดแค่นี้แหละเดี๋ยวถ้าพูดเยอะมันจะ สื่อสารกันค่อนข้างจะยากแล้วมันจะงง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย